สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้จะมาทำปลาแพะตอนที่2แล้วนะครับ วันนี้ยังไม่ได้มาจัดตู้นะครับ แต่จะพาไปส่องพวกปลาแพะไฮโซนะครับ ที่ไม่ค่อยเห็นกันมากมายในตลาดนะครับ คราวที่แล้วจะเน้นพวกตัวเพนๆปกตินะครับ คราวนี้ก็เลยจะมาเน้นพวกที่ไฮโซไฮโซหน่อยนะครับ ราคาสูงๆนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เข้ามามากมายนะครับบางทีจะมาก็ มาเป็นล็อตๆนะครับ แล้วก็หมดไปเลยนะครับ ไม่มีอีกนะครับ มารู้จักกับ 2 ชนิดแรกก่อนนะครับ คือ filamentosus กับ melanistius นะครับ 2 พันธุ์นี้เป็นปลาแพะมาจากประเทศซูรินาม ไกอาน่า แล้วก็เฟรนช์ไกอาน่านะครับ พวกประเทศพวกนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับ เพราะว่า ปกติจะไม่มีการสั่งปลาจาก แถบๆนี้เข้ามานะครับ ปลาที่เข้ามาก็จะต้องเป็นปลาที่เขามาจากประเทศอื่นอีกทีนะครับ เพราะบ้านเราไม่มีการสั่งตรงมาจากเฟรนช์ไกอาน่า ไกอาน่า แล้วก็ซูรินามนะครับ ก็จะเป็นพวกที่เขาเป็นแหล่งรวบรวมปลา อย่างพวก ที่เขารวบรวมปลาไว้อะแล้วเขามีพวกตัวเนี้ยแล้วบ้านเราถึงจะสั่งเข้ามาได้นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆเราไปสั่งแล้วจะมีของเลยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยกำเงินไปแล้วฉันซื้อได้เลยนะครับ ไม่ เป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องรอนะครับ filamentosus นี่ก็ ราคาสูงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวก็จะเป็นตัวสีเทาๆอะครับ ที่มีขีด ตรงกลางตัวครับ melanistius นะครับ มันก็จะคล้ายๆมีจุดๆนะครับ เพราะว่าชื่อภาษาอังกฤษเขาคือ Spot Corydoras นะครับ ก็จะมีแต้มดำแล้วก็ สีจอกเนื้อๆนะครับ แล้วก็มีหน้ากาก ไอ้สองชนิดนี้นี่ขี้อายใช้ได้เลยนะ กว่าจะได้ถ่ายนะครับ ก็ อันนี้นะครับ filamentosus ชัดๆนะครับ ชัดๆ หันมาให้ดูชัดๆนะครับ ไอ้ filamentosus นี่มันเจอที่โทคันทีนของบราซิลเหมือนกันนะ เห็นในรายงานเขียนไว้อยู่นะครับ ก็อยู่ pH ได้ถึง 6 ถึง 8 เลยนะครับ ก็สุดยอด เอาจริงเลี้ยงกลางๆไว้ดีกว่านะครับ พวกปลาแพะ2ชนิดนี้นะ มันจะเจอในแม่น้ำที่แม่น้ำของไกอาน่ากับซูรินามนะ ที่มันไหลลงทะเลนะครับ เดี๋ยวเราไปชนิดต่อไปกันเลยนะครับ Corydoras incolicana นะครับหรือ C001 นะครับเป็นปลามาจากแม่น้ำอิคานาชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าอินโคลิคานาคือหมายถึงแม่น้ำริโออิคานานะครับตอนบนของแม่น้ำเนโกนะครับ ก็เจอในไกอาน่ากับอีสเทิร์นโคลัมเบียได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแม่น้ำนี้มันวิ่งยาวมาถึงตัวนี้นะครับ002นะครับหรือ Corydoras parallelus นะครับ อันนี้จะไม่ได้เขียนตามชื่อวิทยาศาสตร์ที่เขาจำแนกใหม่นะเพราะมันจะมีรหัสมีอินมี อะไรเนี่ยเยอะก็เลยจะเขียนเหมือนเดิมนะครับ Corydoras parallelus นะครับตัวนี้เป็น super parallelus ด้วยนะครับ มันเป็นปลาที่อยู่ในใจใครหลายคนมานานนะครับ ก็อันนี้เป็น wild caught นะครับก็อาจจะไม่สูงเท่า parallelus ที่ญี่ปุ่นเขาเพาะนะครับของญี่ปุ่นนี่กระโดงตั้งสูงอย่างกับปลาวาฬออก้านะครับตัวผู้เลยนะฮะ สวยมากแต่อันนี้ก็ได้ความบึกบึนได้ความถึกนะฮะ002นะครับ ก็เจอได้ในอเมซอนตอนกลางนะครับแล้วก็แม่น้ำเนโกตอนเหนือนะครับ ก็น่ารักนะครับ ผมเองก็ยังอยากได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตู้ที่บ้าน มีแต่ตู้เล็กๆนะครับ ไอ้นี่ก็ตัวเบลอเทอร์เลย ตัวต่อมานะครับ CW106 นะครับข้อมูลจะมีน้อยมากตอนนี้ก็เลยเรียกเขาเล่นๆกันว่าอโดฟอยไฮโซนะครับ <laughs> เพราะว่าราคาค่าตัวแพงกว่าอโดฟอย เยอะพอสมควรนะครับก็เลยเรียกเล่นๆกันว่า <laughs> อโดฟอยไฮโซนะครับ อันนี้ไม่ใช่ได้หายากอะไรหรอกแต่ว่าขนาดนี้มันหายาก concolor ตัวใหญ่อย่างเงี้ยครับสวยมากเลยนะฮะ สวยสวยสวยมากๆเลยเป็นปลาแพะที่ชอบมากที่สุดเลยแหละ ตัวใหญ่สะใจมากเลยอ่ะสีสดมากเลยนะฮะ concolor ตัวใหญ่ เวลาเห็นแล้วอย่าลืมซื้อเก็บไว้เลยนะครับเพราะว่ากว่าปลามันจะโตขนาดนี้มันใช้เวลานานมากเลยนะครับ จริงๆปลาแพะเลี้ยงในตู้ดินก็ได้นะครับ ตู้ทรายตู้ดินก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เวสแมนนะครับเวสมันนี่ มีอีเควสด้วยแล้วก็พวกแพนด้านะครับ แล้วก็พาเลตัส เผือกพาเลตัสธรรมดา เดี๋ยวจะเลสเซกจะเข้ามาในกล้องแล้วนะครับ CW45 นะครับ อันนี้ก็เป็นปลาที่ชอบอีกตัวนะฮะ น่ารักดี วันนี้มายืมเขาถ่ายนะครับเพราะว่าตู้ที่บ้านยังทำไม่เสร็จนะครับตู้ปลาแพะ ยัง อยู่กันใน ควอรันทีนกันอยู่นะครับก็เลยยังไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับ วันนี้ก็เลยมายืมเขาถ่ายนะครับ ขอบคุณร้าน AB Club ด้วยนะครับที่ ให้ยืมปลานะครับ อันนี้ก็อะโดฟอยซันติกนะ ฟุกติดมานะครับ ก็ขาวกว่าปกตินะครับ มันไม่ได้ albino นะ เพราะว่าตามไม่แดงนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกซันติกนะครับ คือสีมันกายเฉยๆนะฮะ ไม่ได้เป็นปลาเผือกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับพวกปลาแพะไฮโซทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวอะไรเด็ดๆ สวยๆ แปลกๆนะครับ เดี๋ยวจะพามาแนะนำเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจัดตู้ปลาแพะกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกันนะครับ สวัสดีครับ